ไอผมจะรอดยังไงดีเนี่ยซอมบี้บุกโลกแล้วซอมบี้ล้างโลก สวัสดีครับผมอยู่ในการหมีไฟนะครับอยู่เกม Minecraft ซอมบี้ล้างโลกบุกโลกนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่บ้านโง่ๆหลังหนึ่งไม่รู้บ้านใครก็ไม่รู้ผมว่าผมย้ายดีกว่ามา ผมย้ายดีกว่าตอนนี้อยู่ที่นี่นานๆไปผมว่าไม่ปลอดภัยแน่เลยว่ะ แต่ทุกคนครับที่เข้ามาดู เกมผมนะครับผมขอร้องหลายอย่างหนึ่งครับผมกดติดตามผมสัก คนละหนึ่งกดคนติดตามนะครับผมเพื่อจะได้ว่ามีรายได้มาว่า มาแบบว่า ซื้อคอมพิวเตอร์ไงตอนนี้ผม cast ในโทรศัพท์อ่ะมันจะต้องมีข้อจำกัดเยอะอยู่นะ <laughs> ซอมบี้ไอ้ หนีแล้วหนีแล้วเอาดูแผนที่ดูแผนที่ก่อนดูแผนที่ก่อนอันนี้มันเราอยู่ดู ขอบ map เลยนี่หว่าชิบไก่แล้วกูแอบ เข้าไป เอาซอมบี้ตัดหน้าโอ้โห ผมว่าผมตุ๋ยแน่เลยน้องชายผมก็ตายแล้วโดน ซอมบี้ฆ่าตายน้องชายผมตายอ้ายแหลกแหลกแหลกโว้ยแหลกโว้ย วิ่งหนีอย่างเดียวเลย go go เอาให้รอดเอาชีวิตนี้ให้รอด วิ่งไปวิ่งไปแม้ถึงว่าเครื่องผมจะแหลก <laughs> ถึงเครื่องผมจะแหลกผมก็วิ่งไปแบบไม่หยุดย่อ ไม่หยุดทั้งนั้น วิ่งต่อไปเรื่อยๆ หาพื้นที่ดีๆแล้วก็ตั้งแคมป์ดีกว่า แผนที่เอ้าผมอยู่ขอบแมปไปฝั่งนู้น โอเคไปฝั่งนู้น ซอมบี้ไม่มาแล้วมั้ง โอ้โหโอ้โหแม่งโอ้โหมายังตามมาอยู่เนี่ยซอมบี้โอ้โหบี้มันดุจังวะ แม่งเฮ้ย แล้วผมจะรอดไหมเนี่ย ผมไปตามมามันวิ่งมาขนาดนี้แล้ว นี่นินจาเขาจองคาถา วิ่งบนน้ำไหมน้อง ลงน้ำสักก่อนหนึ่ง โอ้โหข้างหน้าซอมบี้ขโยงเลยโอ้โห ตามอะไรขนาดนั้นวะ ตามอะไรขนาดนั้นแล้วผมจะเอาชีวิตรอดยังไงเนี่ย แย่แล้วพี่น้อง โอ้โห แล้วผมมีแค่ดาบไม้นี่นะแล้วผมจะไปสู้อะไรได้แหละฮะ ชื่อไก่แล้ว ข้ามแม่น้ำเลยทีเดียวทานตีทีนี้ ไม่มีซอมบี้หลังซอมบี้น้ำนะไม่เอานะ น้องบอกโดนฆ่าอีกแล้วชิบไก่ชิบไก่ โอเคถึงฝั่งแล้ว ถึงฝั่งแล้ว โหเห็ดเยอะจังเอาไปเพิ่มชีวิตเอาไปทำซุปเห็ดได้ไหมวะเร็วๆดิ กดยากโทรศัพท์เนี่ยกดโคตรยากเลยนี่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 น้องผมตุ๋ยแล้วนี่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 เก็บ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 เห็ดเก็บเห็ด นี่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 เก็บให้หมดไปรีบไป เดี๋ยวซอมบี้มาตบเอาเลยเดี๋ยวจะแย่ มาจิ้งจอกขาวน้อย เยอะดีว่ะน้องผมโดนตุ๋ยเอาตุ๋ยเอาโดนตบเอา ไม่มีนะมั้งโอเค หาที่สูงสูงอยู่ดีกว่าตรงนี้เลยมั้ง ต่อบล็อกขึ้นโอเค ผมว่าอยู่ บนต้นไม้ก็น่าจะโอเคนะ ซอมบี้น่าจะ ไม่เฟี้ยวฟ้าวเก่งขนาดนั้น โดดดีๆโดดถึงไหมวะจะถึงไหมวะเนี่ยชิปไก่ได้ไงขอให้ถึงเถิดบึ๊บ บึ๊บไป ไม่ถึงโอ้โหตุ๋ยไปผมตุ๋ยแทนชิบหาย โอ้แล้วเกิดอยู่ไหนเนี่ย หิมะโอ้โหจุดเกิดซะด้วยเอาของที่นิดนึง ปึ๊บอ่ะเก็บของมาดิ โอเคนี่ จำเป็นนี่จำเป็นปุ๊บผลไม้เนี่ยจำเป็นมากๆเลยเอาปลามากินไม่มีโอพี วางไปก่อน ออกมาเลยซอมบี้เจ้าเดิม ผมวิ่งหนีอย่างเดียวเลย เอาน้องชายผมออกจากเกมแล้วเหรอ วิ่งหนีอย่างเดียว ชีวิตนี้ ไม่มีอะไรที่อยู่แล้วมั้ง หมู่บ้านก็ไม่เจอไม่มีที่แอบ ไม่มีที่แอบเลย จะขึ้น บนต้นไม้ยังไงเนี่ย ตาขาผมสั้นด้วยนะ ตรงนี้แล้วกันได้ไหมวะหนึ่ง โอเคตัวนี้เปล่าได้ป่ะไม่ได้มั้ง ปึ๊บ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 โอ้โหไม่โดนอีกแล้วขาสั้นยิบหายเลย แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยแล้วจะรอดยังไงอ่ะ ขึ้นไปหาที่แอบก่อน โอ้โหซอมบี้ดักหน้าชิบไก่แล้วตานี้ชิบไก่แล้วตานี้ซอมบี้ดักหน้า จะแอบยังไงวะอุ๊บโอเคเรียบร้อย โอ้โหร่วงอีก ปึ๊บโอเค แล้วไปฝั่งนู้นได้คือซอมบี้ตามไม่ได้นะ โอ้โห ร่วงอีกแล้วกู ไปที่อื่นดีกว่าไหม แล้วฟ้าก็มืดแล้วซะด้วยโอ้ย ฟ้ามืดแล้วซอมบี้ก็มาอีกกูตายกูตุย ตุยเย่แน่เลย หัวใจเหลือ3ดวง แตกกระจาย เกิดที่เดิมใช่ไหมเนี่ย อ๋อนั่นไงจุดเกิด ผมวิ่งหนีอย่างเดียวอะ หาที่ตั้งแคมป์ไม่ได้ ตรงนี้เลยกันไหมเนี่ย เอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้โอเคโอเคไต่ขึ้นไต่ขึ้นไต่ขึ้นโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มันไต่ขึ้นได้วะมันไต่ขึ้นได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยอย่าอย่าอุ้ยซอมบี้มันขึ้นมาได้อุ้ย ต่อยแม่งเลยแน่แน่มันไส้ขึ้นมาป่ะมันจะขึ้นมาป่ะเนี่ยมึงจะขึ้นมาป่ะล่ะเฮ้ยมันจะขึ้นมาป่ะล่ะ เอาดิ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 คิดว่าเจ๋งเหรอฮะคิดว่าเจ๋งเหรอตายตายมึงอะตาย ตายไปซะมึงอะนี่ล่วงไปซะนี่ล่วงล่วง อ่ะเดี๋ยว เพิ่มพื้นที่ซะหน่อยนึงโอเค โอ้โหซอมบี้อย่างเยอะโคตรเยอะ ต้องคาไปแหละ ที่นอนมา วางไม่ได้อีก วางไม่ได้อีกโอ้วางไม่ได้ต้องเพิ่มพื้นที่อีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพิ่มพื้นที่ไป หามุมเพิ่มพื้นที่วางบล็อกไม้ปุ๊บตรงนี้ได้ไหม กลัวโล่งชิบหายเลย โอเคได้ละได้ละโอเค ปึ๊บปึ๊บ อะไรอ่ะ หมูมีหมูตัวนี้ด้วยเหรอโอเควางไป เฮ้ยมี player คนหนึ่ง ออกดีกว่า เพิ่มพื้นที่ ปึ๊บปึ๊บโอเค ได้แล้วปึ๊บโอเคปึ๊บนี่นี่นี่ไม้ผมจะหมดแทนนะตอนนี้ เพิ่มอีก4บล็อก เพื่อมี ที่ยืนเยอะๆนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้โหซอมบี้ไปขโยงเลย ผมตกไปนะผมตุ๋ยแน่ดูทรงแล้วไม่เหลือซาก ไม่เหลือซากเลยอ่ะผมว่า ออกมาออกมา เอาออกมาหีบก็ มันจะวางหีบไม่ได้มั้ง น้องผมเข้าออกเข้าออก <laughs> ออกจากเกม โหซอมบี้แม่งขโยงอ่ะ เอาดินี่นี่นี่แคมป์ตรงนี้แม่งเลย เอาหีบออกมา วางตรงนี้ วางตรงนี้แล้วผมจะลงยังไงทีนี้ซอมบี้ขนาดนี้ ลงไปผมตุ๋ยแน่แล้วขึ้นมาไม่ได้ด้วยนะ ไม่ได้โล่ไม่ได้ ต้องการไม้ว่ะ โคตรเซ็ง โล่ต้องการไม้ นอนไม่ได้ว่ามีน้องอยู่ โดนฆ่าแล้ว ไม่ได้อยู่ดี เช้าไปก็ไม่มีประโยชน์ว่าซอมบี้แม่งทนแสง โดนแสงอาทิตย์ไม่ไหม้ บอกก่อน มากดมาหาผมนี่น้องชาย มาไหมวะ อยู่นู่นอยู่ไกลๆนู่นน้องผมอ่ะเห็นไหมรายชื่ออยู่ไกลๆนู่น ก็ไม่กล้าลงอีกก็ไม่กล้าไปลงโอ้ยโอ้ยเอ้ยตกชิบไก่แล้ว เฮ้ยหนีไปหาน้องชายก่อนพอได้ล่วงแล้วไปหาน้องชายดีกว่า อ่ะ น้องชายรายชื่อน้องชายผมอยู่นู่น เดี๋ยวบอกว่าออกแล้วอ่ะ อุ๊ยออกจากเกม ชิบไก่แล้วไง เราล่วงมาฟรีไงงานนี้ <laughs> ล่วงมาฟรีแล้วน้องทิ้งผมหักหลังหรืออย่างนั้นหรือ ไปหาแล้วจะทิ้งผมอย่างนี้หรือแล้วผมจะขึ้นยังไงเนี่ยทีนี้ จะขึ้นทีไหนล่ะทีนี้ขึ้นยังไงล่ะทีนี้ไปจุดเกิดก่อนแล้วกัน ตัดไม้อะไรอย่างเงี้ย เอาของ เอามานี่โอ้โหโดนต่อยโดนต่อย ใจเย็นๆไอ้น้องใจเย็น ขึ้นไม่ได้แล้วไงต้องตัดไม้ไง หาบล็อกโอ้ล่วงโอ้จบละจบละจบละ จบละ จบละ จบแล้วแล้วพอมองไม่เห็นด้วยจบละ โอเค ลืมไปว่าผมตั้งค่าไอ้นี่ไง ตุ๋ยแล้วของไม่ตก โคตรดี ดูน้องผมดิ <laughs> โดนไล่ล่าอ้าวไปแล้วขึ้นมาไม่ได้อีกวิ่งหนีอย่างเดียวเลยน้องผมอ่ะ <laughs> โอ้ซอมบี้ตามไปขโยงเลยโอ้ no น้องข้าขอโทษที่ตามไปช่วยเจ้าไม่ได้นะ ถ้าใครชอบคลิปผมก็ให้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผม จากวันนี้ก็ บ๊ายบายนะจุ๊บๆ